เศร้าแล้วล่ะ
ซ้อนแหละปลาอย่างนั้น
ลวกแล้วว่าซั่น
แหแพ้ตรงกันคำครับ
สำหรับทีมงาน
สงสัยสิเป็นปลาบึกไงครับ
นะครับ
ซ้อนแหกันแล้ว
ซอยกันนะครับ
เอา โอ้โอ้โอ้จับขึ้นแล้วโอ้โหขึ้นง่ายๆเลยพี่น้อง <laughs> แค่นั้นเห็นว่าขึ้นมาตัวแรกแล้วเซียนบอยบ้านไผ่ครับตัวแรกขึ้นมาสองแต้มโอ้ปลาตะเพียนบ่นะสามแต้มครับอ้าวอาญะทั้งไตแสดงว่าอาญะ ทั้งไตอาญะสี่ เอารุ่นน้ำ เซียนบอยอีกครับ เบิ่งมันหันได้หลายตัวครับวันนี้สิได้หลายคือเก่าครับ กำลังห่าวกำลังห่าว บ่แม่นหน้าหนาวที่พี่น้องห่าวแห กำลังห่าวกำลังห่าว
เซียนนัดเอ้ยเซียนนัดอยู่เกียร์ใดเนาะเนาะ เซียนนัดบ้านขามเซียนนัดลูกน้องพญทุน อยู่เกียร์ใดเนาะยางขึ้นมาหาอยู่กองด้วยกันในเดี๋ยวนี้เลยนะครับมีพี่น้องมารอพบอยู่นี่ นะครับยางมากองด้วยกันเดี๋ยวนี้เลยเด้อเซียนนัดเด้อ นะครับ
ใจเย็นลักษณะว่าคือสิได้หลายก็แล้วครับ
เอาพี่น้องเอาปลาขึ้นมาขายเถอะมีแต่ผู้มาถ่าซื้อปลา
ใจเย็นๆครับ
โอ้ยได้ปลาเต็มเรือแล้วเอาขึ้นมาขายเถอะนะ ผู้ใดก็มาถามแต่ซื้อปลาซื้อปลาอยู่กองด้วยกันเนี่ย นะครับถ่ายจะเข้าอีพอยแม่เพิ่นสิเอาขึ้นมาโฮมไว้กองด้วยกันนี่ละ
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา ช่วงปลาหลายเพิ่นกำลังนั่นเอาเพิ่นมีเวลาขึ้นมา <laughs> สอง เอาได้สองแต้มสามแต้ม บัดนี้สิได้ก็ละ ถ้าห้าวถ้ารุ่นใจเย็นได้ดอก เอาเบิ่งรุ่นน้ำเสี้ยนบ่อยบ้านไผ่พี่น้องรุ่น ได้ละ ได้หลายเที่ยละหมานหลายเที่ยนะเห็นว่าขึ้นมาตัวแรกแล้วเซียนบอยบ้านไผ่ครับตัวแรกขึ้นมาสองแต้มโอ้ปลาตะเพียนบ่นะสามแต้มครับอ้าวอาญะทั้งไตแสดงว่าอาญะ ทั้งไตอาญะสี่ห้าหกโอ้เจ็ดแปด ว่าไปหมานหมานหมานครับ เซียนบอย เซียนบอยของแท้ แท้ของแท้ครับเซียนบอยครับ นักหาป่ามืออาชีพเนาะครับ <laughs> มืออาชีพ ซ้อนแหละปลาอย่างนั้น
ลวกแล้วว่าซั่น
แหแพ้ตรงกันคำครับ
สำหรับทีมงาน
สงสัยสิเป็นปลาบึกไงครับ
นะครับ
ซ้อนแหกันแล้ว
ซอยกันนะครับพี่น้องนะครับบ่ให้ไผมาเอาเปรียบเฮา นะครับเฮาก็ซื้อบัตรลงสู่
ครับเซียนบ่อยบ้านไผ่ก็ซ้อนแหให้ฟังเซียนตรงคำครับดูว่าเซียนใด
ซื้อบัตรนะครับซื้อบัตรนำกันนะครับเครื่องราคากับมาเว่ากันนะครับบ่ให้ลวงลง นะครับบ่ให้ลวงเฮ็ดนะครับพี่น้องนะครับบ่ให้ไผมาเอาเปรียบไผน้องนี่ลงแล้ว5 โมง 6 โมงแลงนะครับเฮากับปิดเลยนะครับบ่ได้ว่าเปิดให้หากินต่อ ฉะนั้นแล้วคันท่านอยากว่านแหอยากหาปูหาปลานะครับซื้อบัตรลงแต่เดี๋ยวนี้แหละครับ
เอา
บ่ได้เปิดหนองนะครับบ่มีช่วงเวลาเปิดหนองเลย
ลงไปพิสูจน์ครับ
นะครับบ่มีช่วงเวลาฟรีนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับผู้ที่เพิ่นรักษาสิทธิ์รักษากติกาเป็นอย่างดี
ลงไปพิสูจน์ว่ามันยังบ่ น้ำก็สิประมาณ2 เมตร 3เมตรแล้วพี่น้อง
นะครับอันนี้ก็บ่อยากโจมให้บ่มอนหูบ่มอนตากันดอกแต่บางจังหวะมันก็ได้โจม
หรือเราสิไปเอามาเอาสายกระไดครับ <laughs> คิดว่าสิมาเอาสายกระได
นะครับเนาะ นะครับเอาเหยาวครับพี่น้องเหยาวปลาเด้อปลาเอาขึ้นมาขายเด้อครับเด้อนะครับมีแต่ผู้ถาซื้อปลาเด้อเนี่ย
ครับมาเอาสายกระไดครับ
นะครับแต่บ่เอาขึ้นมาขายกันเลย
ครับซอยกันครับซอยกัน
นะครับพากันได้ปลาอยู่กับเหยาวไปนะครับก็อยากคัดก็อยากเกิบจังหวะนะครับ
หากินน้ำกันครับอาชีพเดียวกันครับซอยกัน ถึงแม้ได้ตัวนี้ก็สิโชคดีไปครับก็สนับสนุนกันครับ ว่า
เอาย่างเอาไปเป็นอย่าง
ได้สายก็ได้2 เซนแล้วครับ อ้าวพร้อมกัน เอา โอ้โอ้โอ้จับขึ้นแล้วโอ้โหขึ้นง่ายๆเลยพี่น้อง <laughs> จับขึ้นง่ายๆเลยครับใส่10 บวกครับ ใส่10 บวก ใส่10 บวกครับ เรียบร้อย